ปลุก 6:50 ตื่น 7 โมงนิดๆ เพราะว่านอนตี 3เพื่อนที่บอกจะอาบน้ำก่อนกู
อาบก่อนก็ได้
สวัสดีตื่นเช้าก่อนไปเรียน แฮ่แฮ่มึงหรือกูก็ตื่นเพราะว่ากูชินจากการทำงาน
หอมฟางมากเลยมึงดูแต่ละคนเลย
สภาพเราก็ไม่ต่างกันหรอก
อีดอก พระกูเนี่ย เอาพระไว้บนรถแล้วกัน
มึงอันนี้คือทรงผมตั้งแต่กูพาไปตัดใช่ไหม
เออ มึงมันยาวมากจากตรงนี้
ก็คือตอนนี้ถึง ทองสมบูรณ์แล้ว แล้วก็ขึ้นไปดูเครื่องเล่นแล้ว แล้วก็จะลงไปถ่ายรูป
อย่าเรียกว่าขึ้นไปดู ดอกยังไม่ได้ลงเลย
ห้องเขาสวยมาก นั่งรถเล่นเวอร์ ถึงแล้วค่ะ คนเยอะมาก นี่คือเดอะแก๊งของเรานะคะ ขี่รถก็คือไม่นั่งเดิน เดินเก่ง รถไปแหละ ห้องพักสวยมาก น้องคือวัวเหรอ ก็คือค่าเข้าที่นี่50 บาท เป็นรถไปกลับเพื่อไปเล่นเครื่องเล่น แล้วก็บอกให้เขาจอดแวะต้นไม้หัวใจแวะถ่ายรูปได้ ก็คือประมาณ ตอนนี้ก็อยู่คาเฟ่ที่2นี่คือกาแฟเย็น เอ้ยโกโก้เย็น น้องแมงมุม ก็คือจะหมดแหละ มันก็น่ารักเหมือนกันนะเว้ย
ใช่ก็น่ารักเหมือนกัน
โอเค เพื่อนจริงจังเวอร์ เขาจะทำเป็นถ่ายกล้องฟิล์มนะคะ
กดตรงไหนวะเดี๋ยวกูโป๊ะแตกกดตรงนี้ปะ
ตรงนั้นตรงนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
กดตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
เอ้า
เออตรงนั้นแหละโป๊ะอะไรอีกเทียหนึ่ง
คือตอนแรกมาคนอะคือยังไม่มีเลย แล้วก็นั่งโอเอกัน แล้วพอจะไปถ่ายมุมโปรดปุ๊บเขาก็มานั่งอยู่ตรงนั้นครึ่งชั่วโมงแล้วเขาก็ยังถ่ายไม่เสร็จ เราก็เลยยอมแพ้ยกธงขาวแล้วจะไปคาเฟ่ต่อไปนะคะ ร้อน
เราถ่ายอ่ะ ต้องถ่ายรูป
ของก็ไม่เยอะเท่าไหร่ปะ ของกูอะ2ใบของซัน1ใบก็ที่เหลือของมึงรองเท้ากูอีก2คู่ สุดยอด ข่าวมาอีหิวเหี้ยเมื่อกี้เอาบัตรอุ่มอิ่มให้ซัน
เหี้ยเหมือนกันจริงนึกว่าฝาแฝด
กูบอกแล้วว่าเหมือนกัน เป็นแฝดกันปะคะ
เฮ้ยพี่แพ้
ให้แบบว่านี่ถ่ายครึ่ง คนครึ่งตัว
มาเขาใหญ่ก็แล้ว
เนาะ อันนี้ถ่ายเป็นรูปคนแบบคู่
แล้วก็มาดูกล้องจ้ะ ถามเพื่อนว่าทริปหน้าหัวหินหรือพัทยาดีเพื่อนบอกว่า
ขอแบบเนี้ย
แบบไหน
มีข้าวไม่กินไง
หลังจากที่เมื่อวานได้กล้องใหม่ไป เพื่อนๆคืออยากจะมาดูนะคะ แต่ว่าคนนี้บอกว่าชอบเพลงจะอยู่นี่ตลอดไป เปียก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 